สวัสดีครั
ค่ะ
บเฮเดนักรีวิว
ไอเดียกิวรีวิว
มาแล้วครับ
มาเยอะครับ
<laughs> มา วันนี้เราจะรีวิวอะไรครับ
รีวิว
รีวิวส้ม ส้มภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ออเรน
Orange yeah มาขออีกทีหนึ่ง สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเฮ เดนักรีวิว
ไอเดียรีวิว
มาแล้วครับ
ไปค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
เยี่ยม
ส้ม ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ออเรน
โอ้โหสำเนียงเป๊ะมาก น่าส่งไปอยู่อเมริกาบางนา <laughs> เฮเดชอบกินส้มไหมครับ
Happy New
อ่าไหนไหนกินให้ป๊าป๊าดูหน่อย ไหนไหนไหน ไหนกินให้ให้พี่ๆที่เขาดูอยู่อ่ะแบบก็อยากกินตามเฮเดเลยไหนกินยังไงกินยังไงกินให้พี่ๆเขาน้ำลายไหลเลยนะ ไหนกินยังไงครับ โอ้โห รสชาติเป็นไงหวานหรือเปรี้ยว ฮะ หวานหรือเปรี้ยว
เยี่ยม
เปรี้ยว <laughs> วิตามินซีสูงปรี๊ดครับเพราะว่าส้มนี้คือเป็นส้มพันธุ์ไต้หวันนะฮะนี่โอ้โห สำหรับเด็กๆก็จะชอบนี่คุณปู่เขาแคะเม็ดออกให้เรียบร้อยแล้วเฮเดชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบนะครับชอบครับ เป็นไงเปรี้ยวหรือหวาน
มีสาม
อ่าหวานอ่ะตกลงจะหวานหรือเปรี้ยวมาเดี๋ยวป๋าลองด้วย อืมหวานจะตาย อร่อยมากเลยอ่ะ อืมโอ้โหสุดยอด กินแต่น้ำ <laughs> ไอหมา ดูดกินแต่น้ำอ่ะใครที่อยากจะสั่ง
ไม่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 ด้วยไหม
อ๋อมีเม็ดด้วยเห็นไหมอ๋อปู่เอาออกไม่หมดนะเดี๋ยวไปบอกปู่นะปู่เอาออกเม็ดออกไม่หมด นะครับข้างบนนี้เลยฮะนุชชี่ฟุตตี้ครับผมส้มพันธุ์ไต้หวันนะฮะส่งถึงบ้านไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโควิดนะครับผมมาใครอยากสั่งก็สั่งเอาไปแช่เย็นนะครับปอกรับประทาน หวานอมเปรี้ยวชื่นใจดีจริงๆครับนุชชี่ฟุตตี้พูดดินุชชี่ฟุตตี้
ชูชูฟูจิฟูจิ
นุชชี่ฟุตตี้
จิฟูจิ
นุชชี่ฟุตตี้
ชูพีฟูจิ
<laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับก่อนไม่บีบเล่นดิบ๊ายบายครับก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายเฮเดไปแล้วครับ
ย บ๊ายบายครับ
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 จงจุสวัสดีครับเฮเดนักรีวิว มาแล้วครับ
ไปครับ
วันนี้เฮเดจะมารีวิวอะไรครับ
ช่วยเรียน
ทุเรียนเฮเดชอบกินทุเรียนไหม
เอากิน
ชอบกินเหรอครับทุเรียนเนี่ยหอมหรือเหม็น
เอากิน เหาะเหม็น
เหม็นเหรออ่ะแล้วเฮเดชอบเหรอมันเหม็นนะ
ไม่เหม็นเหรอ
ไม่เหม็นหรอกแล้วเฮเดชอบแบบไหนอ่ะเขาเปิดดูซินี่ครับทุเรียนของสุขนิยมอ่าเฮเดเลือกชิ้นไหนว่า เลือกชิ้นที่ชอบเลยอุ้ยดมดมหอมไหม
เหม็นเหม็น
เหม็นเหรอเอ้าเหม็นแล้วกินได้ไงอ่ะ
เฮจะกินได้ไหมครับ
ไม่เอาไม่เลียไม่เลียไม่เลียเอาจะกินที่ไหนหยิบชิ้นนั้นเลย
เอ้ย
เจอถึงอันนี้
อ่ากินอันนี้นะอ่ากินอันนี้โชว์เลยกินยังไงก็ได้ให้แบบพี่ๆที่เขาดูคลิปอยู่อ่ะว่าอยากกินทุเรียนของสุขนิยมจังเลย
ป๊าป๊าแกะข้างใน
อ่าแกะให้หน่อยแกะแกะแกะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่เลย
อ๋อ อ่ะอืมโอ้โหอร่อยไหมครับ อุ้ยฟินเหรออร่อยหลับไปเลยเหรอนั่งดีๆมาขึ้นมานั่งดีๆสุขนิยมครับทุเรียนหมอนทองคัดสรรเกรดคุณภาพแบบพรีเมียมเลยนะฮะนี่โอ้โหแน่นๆเนื้อสวยๆ อร่อยมาก อร่อยเนาะ
อร่อย
นะเอาอีกไหมเดียวอีกไหม มา เอาไม่ใหญ่นะ
เออไม่เป็นอ่ะ
อันนี้คือเม็ดครับ
ป๊าป๊ากินได้ไหม
ป๊าป๊ากินเม็ดทุเรียนเนี่ยเหรอแล้วเฮเดจะกินเนื้อเนี่ยเหรอ
ไม่ได้
อ๋อให้เฮเดกินเนื้อป๊าป๊ากินเม็ดเหรอเนี่ยเหรอ เหรอโอ้โหใจร้ายจะให้ป๊าป๊ากินเม็ดให้เดกินแต่เนื้อป๊าป๊ากินเนื้อด้วยได้ไหม
ไม่ได้
สุขนิยม
จุ่มไม่ยม
อ่าทุเรียนหมอนทอง
ไม่เหมือนชอบ
อร่อยมากๆเฮเดชอบชอบ
เดี๋ยวมา เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าสุขนิยม อืมฟินจังเลยอ่ะ
ป๊าป๊าป๊ากินได้ไม่ได้ไหม
ป๊าป๊ากินเม็ดไม่ได้ไงป๊าป๊าก็จะกินเนื้อกับเฮเดไงนี่ อร่อยไหมครับ
อืม
โอ้ย
อืม
ฟิน ฟินไหม
เป็น
ฟินไหมฟินไหม กินแค่หมดปากแค่หมดปาก สวัสดีครับเฮเดนักรีวิว
นักรีวิว
มาแล้วคร
ไหัมคะ
บ อ่าวันนี้เฮเดจะมารีวิวอะไรครับ
ดูน้องพี่ดู
น้ำพริกเหรอน้ำพริกไอเฮียเด
อาเคอาเค
ไอเฮียเด
อาเฮียดี
อ่าอร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก
อ่าเฮเดไม่กิน
เฮเดไม่กิน
ป๊าป๊ากินได้
ไม่กินได้
อ่า
จะกินไข่
อ๋อเฮเดกินไข่อ่ะเฮเดกินไข่ให้ไข่ให้เดกินเลยอร่อยไหมอ่ะจิ้มน้ำพริกหน่อยอ่ะจิ้มน้ำพริกหน่อย มันเผ็ดเหรอแล้วเฮเดไม่เคยกินเฮเดรู้ได้ไงว่ามันเผ็ดอ่ะ
ป๊ากินได้
อ๋อป๊ากินได้เฮเดกินไม่ได้ใช่ไหม
ป๊ากินเลย
อ๋อให้ป๊ากินเลยเหรออ่ะเฮเดกินไข่อ่ะชนกัน ปง อร่อยไหม
ป๊าป๊ากิน
อ๋อไอเฮียเด
อะไร
อร่อยมาก
อร่อยมาก
สุดยอด
ก็
เฮเดชอบชอบ
คือรักก็
เฮ้ยจะติดคอไหมเนี่ยไอเฮียเดครับอย่างที่บอกว่าเขามีน้ำพริกนะฮะหนึ่งเซตเขามีเก้าชนิดด้วยกันนะครับผมมีปลาร้ามีตาแดงมีน้ำพริกเผาน้ำพริกนรกโอ้โหเยอะไปหมดสั่งได้เลยครับผมหนึ่งกระปุกสิบห้าบาทเก้ากระปุกหนึ่งเซตนะฮะครบทุกชนิดเลยก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเองค่าส่งต่างหากหรือถ้าคุณชอบแบบไหนนะฮะเข้าไปเลือกดูข้างล่างนี้เดี๋ยวเขามีรายละเอียดมาให้นะครับผมสั่งเฉพาะก็ได้ว่าจะเอานี่ห้ากระปุกเอานี่สามกระปุก
หก ให้หก
อ่ะหกเหรอโอ้หกเละหมดแล้วเฮเด
หก
อืมนี่ผมกินปลาร้า อืม อร่อยมาก อืมเต็มปากเลยเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ สุดยอด เฮ้ยสุดยอด
ขอเลิก
สุดยอด สวัสดีครั
ครับ
บเฮเดย์นักรีวิว
จะได้กิน
มาแล้วครับ
ไม่ครับ
วันนี้เราจะรีวิวอะไรรู้จักป่ะ
กุ้ง รีวิวกุ้งในไว้รีวิวกุ้ง
อันนี้เขาเรียกหอย
หอย
หอยนางรม
ไอเดียกินอย่างกินอ่ะ
อยากกินเหรอครับกินเป็นเหรอ หอยนางรมพูดก่อน
ขอน้ำนม
หอยนางรมยักษ์
ขอน้ำนมนะ
จากจิดา
จากที่เรา
ชลบุรี
ชลบุรี
เออเฮเดกินเป็นไหมครับ
เป็น
กินเป็นเหรออ่ะเดี๋ยวให้ป้าให้ลองเฮเดอยากกินกับอะไรอยากกินกับน้ำพริกอยากกินกับน้ำจิ้มอยากกินกับมะนาว
จริงๆมันมันเผ็ด
อ๋อมันเผ็ดเหรอ
ป๊าป๊ากินได้
อ๋อเพราะว่ากินได้เฮเดกินไม่ได้เหรอ
ป๊าป๊ากินได้
อ๋อแล้วเฮเดอ่ะกินหอยได้ไหม
ทนได้
กินหอยได้เหรอครับ เนี่ยกินเป็นเหรอ
มันได้เลยดีนะ
<laughs> มันก็อร่อยดีนะ <laughs> มันอร่อยได้ยังไงยังไม่ได้จิ้มอะไรเลยอะเหรอโกหกเป็นได้เราอะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
อ่าลองนี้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  เป็นไงบ้างรสชาติ
ไม่รสชาติ
ไม่รสชาติเหรอ
ไม่อร่อย
เมื่อกี้บอกว่ามันก็อร่อยดีนะแล้วอะ <laughs> กินไม่เป็นหรอกครับก็คือหอยนางรมเนี่ยมันเป็นหอยสดนะเนาะก็อย่างที่รู้ๆว่าวัยเนี้ยเขากินไม่เป็นหรอกแต่ก็ดูความน่ารักของเขาแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยตัวใหญ่ๆหอยนางรมนะครับหอยนางรมยักษ์จีด้านะครับผมหอยนางรมยักษ์ชลบุรีใครอยากทานก็นี่เลยเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้สุดยอด อุ้ยปึงปังแน่วันนี้เก้าตัวสิบตัวเนี่ย เดี๋ยว ทานโชว์สักตัวหนึ่ง อืมนี่แหละตัวที่เฮเดก็ทานเอาไว้นี่แหละ อืม อุ้ยเยิ้มเยิ้ม อุ้ยนี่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  อืม หวานมาก สดมาก ตังเลยครับผมเฮเดไปไหนล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮเดย์นักรีวิว
ที่รีวิว
มาแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
วันนี้เฮเดจะรีวิวอะไรครับ
รีวิวขนม
อืมเนี่ยรีวิวอะไร รีวิวอะไร
รีวิวจิ้น
รีวิวเต้น รีวิวเต้นของ Dance for Life
คาเฟ่ใช่ไหม
Dance for Life
ใช่ผลไม้
ดี เอส แอล Studio
เอส เอส ซี โอ
อ่าครูชิง
คงจริง
ดูสิครับว่าลูกศิษย์คนนี้
ลูกศิษย์คนนี้
เต้นเป็นยังไง อ่า เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมมานี่เฮเดมานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนเร็วอ่ะ ให้นั่งก่อนนั่งก่อนเป็นไงครับชอบเต้นไหมครับ งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าจะฝากเฮเดให้ไปเต้นกับครูชิง Dance for Life นะครับ ดี เอฟ แอล Studio เนอะเพราะว่าช่วงนี้อ่าเขามีคอร์สสอนเต้นเรียนเต้นออนไลน์ด้วยฮะเฮเดก็เต้นอยู่กับบ้านกับป๊าป๊าอย่างเมื่อกี้เนี่ยเฮเดเต้นกับป๊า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 ก็เต้นไม่ได้หรอกป๊าป๊าเต้นไม่เป็นต้องเรียน เฮเดเต้นได้เหรอ
ดิจินะ
อ่างั้นเฮเดเต้นใหม่
อ่ะป๊าป๊า
ไม่ได้เรื่องเลยเนาะต้องไปเรียนเนาะ
ไม่ไปเรียน
ไปเรียนเต้นไปเรียนเต้นไหม ไปเรียนเต้นไหม
ไปเรียนเต้น
เรียนเต้นกับครูชิง
อืม
ครูชิง
กินค่ะ
ครูชิงครับ อ่ะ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 ไปแล้วฮะฝากไว้ด้วยครับคอร์สเต้นออนไลน์กับครูชิงนะครับผมโอ้โห แน่นอนว่า shuffle dance ของเขาเนี่ยสุดยอดครับ
เอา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 
สวัสดีครับเฮเดนักรีวิว
ค่ะ รีวิว
มาแล้วครับ
ไม่ค่ะ
วันนี้เฮเดจะรีวิวอะไรครับ
อยากกิน
อ่าเฮเดอยากกินใช่ไหมผักโขมอบกรอบ
อบผมอบอบกรอบ
อ่าผักโขมออร์แกนิก
เขาบอก อ๋อผมไม่ได้นี่
<laughs> อบกรอบ
อบกรอบ
ตา Happy Bear
Happy Bear
นี่ภาษาอังกฤษสุดยอดเนี่ยมีรูปอะไรตรงนี้มีรูปอะไรรูปอะไรครับ
หมี
รูปหมีเฮเดอยากกินไหม
กิน
อยากกินอ้าวนะฮะเดี๋ยวแกะรสพิซซ่าให้เฮเดกินดูซิว่าเฮเดจะชอบไหมนะครับมีรสต้นตำรับมีรสโนริสาหร่ายนะครับเดี๋ยวแกะรสพิซซ่าให้เฮเดกินอ่าลองเลยอุ้ยปกติเด็กเขาไม่กินผักไงแต่นี่เขากินได้ เงยยังรู้สึกแปลกๆหน่อยเพราะว่าเป็นผักนะฮะเป็นผักออร์แกนิกอบกรอบซึ่งเป็น snack นะครับเราสามารถแกะแล้วก็ลองแล้วก็ทานได้ว่านี่คือขนมนะฮะแต่จริงๆแล้วมีประโยชน์มากเพราะว่ามันเป็นผักโขมเลยนะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเครือของ Happy Bear เขาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Happy Bear นะครับผมแบรนด์นี้ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมให้ป๊าป๊าลองหน่อย อืมอืม อร่อยมาก
ใจ
อร่อยไหมครับ
จะฮัก
อร่อยไหมครับ
อะไรคะ
อร่อยมากบอกสิ
อะไรมา
อ่ากินกันเลยเฮเดชอบชอบ
ไม่ต้องก็
เออสุดยอด
ก็
อืมกิน
บ๊ายบาย
เอ้ยบ๊ายบายด้วย อืมเยี่ยมจริงเลย อืมเป็นงานนะเนี่ยเราเนี่ย กินผักได้ดูดิ สองขวบกว่ากินผักได้แล้วอะ ต้องลองฮะต้องลอง
เอาไปตรงนี้
อะไรให้ได้กินอันนี้เหรอ
มันจะเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันโอเค สวัสดีครับเฮเดนักรีวิว
ค่ะ ให้ใจก็รีวิว
มาแล้วครับ
ไม่ค่ะ
วันนี้เฮเดจะรีวิวอะไรครับ
ถั่ว
ถั่วรู้จักถั่วไหมครับ
รู้จักถั่ว
รู้จักนะครับอันนี้เขาเรียกว่าถั่วอะไรเอ่ย
ที่ไหนจะไม่อยู่
ถั่วอะไรก็ไม่รู้อ่ะพูดตามป๊าป๊านะมีถั่วแมคคาเดเมีย
ไม่เคยเนี่ย
แมคคาเดเมีย
ไม่เคยเนี่ย
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
แม่จะมองไม่ที่ผ่าน
อ่าแล้วก็ ถั่วอัลมอนด์
เธอเอามัน
อ่าอัลมอนด์
เอามัน
โอ้ภาษาอังกฤษนี่เขาเป๊ะมากนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง Missus Bean ครับ by Go Pek Food นะครับเป็น mixed nut นะฮะก็เป็นถั่ว spicy เรายังไม่ได้บอกเขาว่ามันเป็น spicy นะนะฮะไม่ได้แกล้งนะเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติแบบนี้เด็กทานได้ไหมเดี๋ยวลองดู คิดคิดว่าทานได้ไหม
ได้
ชัวร์ไหม
ตัว
ทำไมอะครับ
มันเผ็ด
อ๋อมันเผ็ดเหรอ
มาป้ากินได้
อ๋อ
ป๊ากินต่อ
อืมป๊าป๊ากินได้ เฮเดกินไม่ได้เหรอครับ
กินไม่ได้
มันทำไมอ่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้เผ็ดแต่อร่อยนะนี่เขาขายของนี่นักขายนะต่อให้เผ็ดกินไม่ได้แต่ก็บอกว่าอร่อยเฮเดชอบชอบ
เจ้าเจ้า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เฮเดชอบกินมากๆอืมพี่โม้เก่ง
ชอบกินมาก
พี่โม้เก่ง นี่เลย Missus Bean นะฮะ Hot and Spicy
เราจะไปแมน
เดี๋ยวเฮเดโตอีกหน่อยนึงเฮเดก็กินได้ไม่เผ็ดมากรสชาติกำลังดีครับ
เฮ้ยนี่คนหรือหมาเนี่ย
เอามือหยิบกินดิลูกเอามือหยิบกินดีๆลองนี้ได้ไหมลองกินดิ ได้ไหม
อ่ะ
เฮ้ย
กินได้เหรอ
อู้ดูเผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอเคโอเคโอเคกินน้ำกินน้ำไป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 